สวัสดีครับเซลกานะครับผมจากเรืองชัยแท็กเตอร์นะครับจอห์นเดียร์ ตัวแทนจำหน่ายรถแท็กเตอร์จอห์นเดียร์สาขาอุบลราชธานีนะครับเลิกงามยามดีอีกแล้วครับ 5040D นะครับ ส่งมอบคุณพี่ทองวันนะครับ คุณแม่ทองวันเนาะพี่ทองสังนะครับ เพิ่นยืนเบิ่งอยู่คันเทนานี่น้องไส้เพิ่นนะครับ ขึ้นครับ ทดสอบครับ 5040D ครับ ไปโดย A3 นะครับ ผ้าครับโดยช่างปอดีเซลนะครับปอบรรลัยยนต์นะครับ <laughs> ปอบรรลัยยนต์เพิ่นซื้อสองเพิ่นนะครับซื้อสอง YouTube เพิ่นปอบรรลัยยนต์นะครับ เนี่ยนะครับ เบิ่งครับมันเขาว่าฝนบ่ตกจักเทื่อครับ เห็นบ่ครับ ดินแข็งๆแห้งๆนี่แหละครับจวดจ้าดครับ 5040D ผ่านมันหนักครับมันเลยเขา ขึ้นบานะครับ <laughs> ของแต่ครับมาทานครับมาทาน ครับ ตรงเป๊ะครับ จัดโดย สั่งปอบรรลัยยนต์นะครับ เอ้าซ้ำนี่ก็ถือว่าโอเคแล้วครับ พอเอาเห็ดหน้าเขาคือว่านะครับ มันบ่หาได้ไทยเลิก บางคนเพิ่นก็มักเลิกนะครับ เดินหน้า8ถอยหลัง4นะครับพอละชิป ถอยหลังเนี่ยสิเร็วกว่าเดินหน้านะครับ สี่เกียร์นี้มันเป็นเกียร์เร็วนะครับ เอาไว้ถอยยาวๆนะครับเก็บงานเก็บยังนะครับ แล้วแต่ผู้มัก พี่เพิ่นดาว 50% นะครับ ครับ 50% เด็ดแดดคือเขาครับคิ้วสีแหละครับรถใหม่ มาทานอีหลีครับคิ้วเป็นคิ้ว กำลังใหม่ครับ จวด ใบมีดนาซาผ่าน6 CMT ครับโรตารี่สยามนะครับ ดาว 35% 175,000 บาทนะครับรับรถนะครับ รับรถสำนีบ่ต้องใส่คนค้ำประกันครับใส่งวดปีละ99,000เขาวะครับ เขาวะ เขาวะครับสุดยอดครับ มาทานครับพวดขนาดใบผ่านมาท่านในคมนะครับใส่ไปสักพักใบผ่านมันสิเริ่มคมมันสิเข้าดีกว่านี้อีก ครับ ไหนครับ จอดบ่นี่แหละครับฝนบ่ตกจากเถื่อไอแล้ววะ ครับ ซ้ำนี่ก็น่าสิพออยู่ครับความลึก ครับบ่ว่าอยากได้ลึกกว่านี้เนาะ ครับ เจ้าของรถเพิ่นครับยืนมือคำเอวอยู่นะครับ <laughs> นี่น้องชายเพิ่นครับผู้สิเฮ็ดนั่นละอ้ายเรา รับเหมา มีธุรกิจของเจ้าของนะครับ เนี่ย ไอ้ครับ โอ้อยู่บ่ถึงทางเนาะมันไงเนาะครับเนาะ ไงก็ครับ โควิดบ่ย่านครับย่านแต่โรคปอด <laughs> ย่านโรคปอดไปซุมื้อซุมื้อนี่เป็นโรคปอดแท้แล้วครับ แดดกระแดดเด้ มาทานครับบ่เป็นหยังครับอยากให้เบิ่งการเฮ็ดงานนะครับ ก่อนสิตัดสินใจซื้อ ครับโทรมาสอบถามได้ครับมักผ่านหาผ่านหกผ่านหาเขาก็นี่ครับ เขาก็นี่ว่าใบมันห่าง แต่ว่าน้ำหนักมันก็น้อยกว่า1,600นะครับ1,600ก็ได้หนัก แต่ว่าไทยซ้ำนี่ผมว่าถือว่าผ่านนะครับ ในความรู้สึกผมนะครับ ลองไปลองมาเดี๋ยวก็แล้วครับให้นี่ ให้บ่ใหญ่ <laughs> เดี๋ยวสั่งปอมันไล่ย่นจัดให้ครับ ยอดอีหลี เอาเบิ้งมุมนี้ครับมันจะเป็นยังไงเบิ้งมุมนี้นะครับ สั่นแน่เด้อครับผมบ่ได้ใส่บ่ได้เอาไม้กันสั่นมา ถือยางเลยครับ โอ้ย ดินแข็งๆนะครับจัดโดย 5040D นะครับ คือสิพ่อเข้าใจนะครับ ไอ้ สักพอ เจ้าคือบ่ลองไถ AC เบิ่งมันไปอยู่บ่จักดินซ้ำนี่ เอาลองมันครับเพิ่นมีคู่เพิ่นมี รถยี่ห้ออื่นนะครับ เดี๋ยวลองมันครับเพิ่นว่ามันไถบ่เข้าว่าซั่น ขาดเครื่องครับ ตรวจครับ แล่นเร็วมันก็สิเฮ็ดให้มันเป็นเนี่ยครับเป็นแบบเสีย ก็ แล้วเร็วครับแต่ว่าดินมันสิสาดเข้าไปข้างในนะครับ สินสิสาดเข้าไป เห็นบ่ครับ
เจ้าเจ้าถือใจบ่เนี่ย อ๋อมันมีคนก่อนนะ ต้นคาดบ่ ต้นก่อนนะ
โอ้เร็วหลายครับย่างนำบ่ทันเลย อ่ะคลิปนี้ก็จะเอาไว้เพียงซ้ำนี้ก่อนนะครับผู้ใดสนใจรถแทรกเตอร์จอห์นเดียร์นะครับ ตัวนี้กำลังเป็นรุ่นยอดนิยมนะครับ 5040D โทรมาสอบถามเซลล์กาได้นะครับ บ่ซื้อบ่ว่าครับ โทรมาสอบถามได้นะครับเบอร์เก่าเบอร์เดิมนะครับ081ครับ068 0614นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ